ล้อจมเลย โอ้โห ถอยหลังดิเฮ้ยล้อมันหลุดแล้ว ล้อมันหลุดแล้วไอ้อ้วน อ่า โอ้ย วิ่จมดินเลย ถอยหลังดิ โอ้โหถอยก็ไม่ได้ เรียบร้อยนะครับ รถจมดินไปแล้วเดี๋ยวเราจะเอารถแมคโครมาช่วยขุดแล้วกัน วันนี้รถจิ๊บติดลม ไปแมคโครเราไปช่วยกัน อ้าวขุดออกหน่อย โอ้โหติดเลย ขุดออกหน่อยโอ้โหใกล้แล้วใกล้ขึ้นได้แล้ว ใกล้ขึ้นแล้ว โอ้โหเรียบร้อยขึ้นแล้วขุดนิดเดียวเองก็ขึ้นได้แล้วนะครับ อืมโอเค ไปต่อเหรอจะไปต่อเหรอ เอาขุดให้เดี๋ยวข้าขุดทางให้ เอาใหม่นะครับขุดทางเรียบให้ แหวน เราไม่มีรถเกรดนะครับเราก็ใช้แมคโครขุดไปก่อน อ้าวโอเค ทดสอบใหม่สิ เราเคลียร์ให้แล้วนะ ไหนลองอีกครั้งสิ เอาลองหน่อยลองหน่อย โอ้ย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 ฟรีเหมือนเดิม จะจมอีกหรือเปล่า มันจะจมอีกไหม โอ้โห งงเลยนะครับ รถจิ๊บเรางงเลยไปไม่ได้นะครับ ยังสามารถไปได้นี่สู้รถ แมคโครของเราก็ไม่ได้นะ นี่ เอาดันดันดัน เอาแมคโครดันหน่อยแมคโครดันหน่อยดันหน่อยดันตูดหน่อยเอ้ยดันอีกหน่อยดันอีกหน่อยเอ้ย เอาโอ้โหไปแล้ว โอเคทุกคนนี่สามารถขึ้นได้นิดนึงก็โอเคนะครับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ